โยนที่ขุดไปนะครับแล้วก็ sugar ครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมได้แล้วก็จะเป็น pickaxe ใหม่ของเรานะครับ speed pickaxe เหรอ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้อยู่ Minecraft Challenge นั่นเองนะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้เนี่ยเราก็มี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยเดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับ Data Pack นี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะรวมไอเทมได้นะครับผมแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามา craft อุปกรณ์พื้นฐานก่อนดีกว่านะครับผมจัดไปตรงนี้มีหินให้ขุดพอดีเลยนะครับคือแบบเกิดมาเนี่ยเจอหมู่บ้านเลยนะอันนี้คือไม่ได้โกงเลยฮะงงเหมือนกันฮะเกิดมาก็แบบเจอหมู่บ้านอะไรเงี้ยมา cobblestone นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้รวมไอเทมนะครับนั่นคือ smithing table นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องการเหล็กด้วยนะฮะเอาล่ะเรียบร้อยนะครับ golem อยู่ไหนวะเนี่ยขอเหล็กฟรีหน่อยเพื่อนเฮ้ยแต่หมู่บ้านนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจัดว่าแจ่มเลยฮะเจอแล้ว golem ของเราก็มาดิครับหมัดหนึ่งก่อนละกันครับผมมาต่อขึ้นมานะครับ3บล็อกโอเคมาดิพี่เฉาเหล็กฟรีครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับได้เท่าไหร่เนี่ยได้มา5เลยนะโอ้โหโคตรเยอะนะครับจัดว่าแจ่มครับผมเพราะฉะนั้นก็มาเลย pickaxe เหล็กของเราครับจัดไปแล้วก็อีก2อันเนี่ยเอามา craft เป็น smithing table เลยละกันนะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนครับอะไรง่ายสุดฮะจากที่ดูเนี่ยมันจะเป็น speed pickaxe นะครับซึ่งใช้ที่ขุดเหล็กเนี่ยรวมกับ sugar นั่นเองนะครับแต่ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่าเนี่ย sugar cane นะครับผมมีหรือเปล่ามีหรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วมาฮะวัตถุดิบอันแรกของเรานะครับขุดมาดิครับจังหวะนี้ขอ gravel ด้วยแล้วกันวาง smithing table ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ sugar ใช่ไหมแปลงมาแล้วผมเดี๋ยวลองดูว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับจังหวะนี้เนี่ยโยนที่ขุดไปนะครับแล้วก็ sugar ครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมได้แล้วก็จะเป็น pickaxe ใหม่ของเรานะครับ speed pickaxe เหรอถือปุ๊บเนี่ยเราได้ haste เลยนะครับไหนลองขุดดูดิจังหวะนี้ถ้าเป็นบล็อกดินเนี่ยมันก็เร็วขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่เร็วเท่าไหร่นะว่าอย่างแรกขุดของกินก่อนแล้วกันฮะแล้วก็ตรงนี้ blast furnace นะครับเฮ้ยขุดเร็วนะเนี่ยได้ขนมปังมา30กว่านะครับผมไหนดูซิจะขุดเร็วแค่ไหนขุดไปดิครับเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โห1วิแตกเลยเหรอเร็วจะจัดนะครับอะไรวะเนี่ยเราได้ pickaxe เทพมาตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะจู่ๆมันก็เป็นบล็อกเหล็กเหรอมันมีความสามารถที่แบบเปลี่ยนแร่ให้มันกลายเป็นบล็อกวะเดี๋ยวขอลงมาก่อนนะครับจังหวะนี้ตรงนี้เนี่ยมีแร่เหล็กใช่ไหมเราจะเดินไปใกล้ๆครับไหนดูซิจะเป็นยังไงว่าคุณผู้ชมมันเปลี่ยนเป็นแร่แบบเป็นบล็อกจริงด้วยอ่ะโคตรโกงฮะแต่ตอนนี้เนี่ยจะตายแล้วนะครับผมขอขุดไว้ก่อนแล้วกันใจเย็นครับไม่ monster มันเยอะจังเลยเนี่ยไม่นะจะตายวะเนี่ยจะตายวะเนี่ยขอขุดก่อนโอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเราแค่แบบอยากขุดแร่อะ <laughs> ระเบิดกันขนาดนี้เลยนะฮะเมื่อกี้มันเหมืองใหญ่ด้วยแหละมันก็แบบ monster เยอะนะครับโหขนาดแร่ถ่านนะครับยังเปลี่ยนเป็นบล็อกเลยอะแสดงว่าเป็นทุกอันเลยดิ copper ก็ได้มาเป็นบล็อกเหมือนกันนะครับยังไงเจอแล้วฮะคุณผู้ชมขุดไปดิครับจังหวะนี้เนี่ยได้มา4บล็อกนะครับซึ่ง36เหรอเอ้ยครับชุดเกราะได้แล้วนี่ขอชุดเกราะก่อนเลยฮะบล็อกเต็มเลยจังหวะนี้โยนทิ้งก่อนนะครับ full iron ของเราแล้วก็เป็นถังน้ำด้วยละกันนะครับผมมาใส่ไปเลยจังหวะนี้เข้าอุปกรณ์เหล็กได้พอดีเลยนะเฮ้ยคุณผู้ชมขุดทะลุมาเจอเหมืองครับโคตรใหญ่เลยอะไรวะเนี่ยแร่ที่เราต้องตามหาเนี่ยก็จะมีแบบว่า redstone นะครับผมเพชรด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอฮะ ฮัลโหลอยู่ไหนวะอย่างแรกขอตักน้ำก่อนได้ปะขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยโดดไป let's go ว่ายขึ้นมานะครับตักไว้สักถังหนึ่งครับผมเผื่อแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้ลงมาดีกว่านะครับนี่ไงเหล็กเอ้าตรงนี้ไม่เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนนะผมอาจจะเปลี่ยนช้านิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอเพชรเนี่ยเราก็จะได้เป็นบล็อกเพชรเลยดิเฮ้ยอันนี้ทองนะครับขอหน่อยขอหน่อยนี่ไงเจอเพชรแล้วถือ pickaxe ไว้นะครับมันจะเปลี่ยนให้เราหรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมเปลี่ยนให้เราด้วยครับโคตรแจ่มว่าแต่มันมีแค่บล็อกเดียวหรือเปล่านะได้บล็อกเดียวคุณผู้ชมแต่แบบไม่เป็นไรแค่นี้เราก็ได้มา9แล้วฮะต่อไปครับผมก็จะเป็นบล็อกทองของเราโคตรฟินอ่ะขุดไปดิครับเจ้าวันนี้และเราก็เจอ redstone แล้วนะครับนี่ขุดไว้เลยครับผมไหนๆก็ลงเหมืองมาแล้วเนี่ยเราต้องหาแร่คุ้มนะฮะถึงจะได้น้อยนะครับแต่แบบรวมกันมันก็เยอะแล้วนะเฮ้ยนี่ไงได้เพิ่มอีกครับผมรวมกันเป็น 36 นั่นเองได้เวลาเปลี่ยนไปเป็น full diamond แล้วฮะแล้วก็เราเนี่ยต้องการ creeper ด้วยนะครับผมหมายถึงแบบ gunpowder อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ค่อยเจอเลยครับสำหรับ obsidian มันจะขุดเร็วหรือเปล่าวะขอลองก่อนขุดไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมโคตรไวอ่ะงั้นก็ขุดไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ไปสร้างข้างบนครับสัก 20 น่าจะกำลังดีนะครับผมเรียบร้อยฮะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราต้องการ amethyst ด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นแท่งนะฮะซึ่งเราจะมา craft เป็นแบบกล้องส่องทางไกลนะครับผมเอาเป็นว่า craft เลยแล้วกันวางแบบนี้ใช่ปะแล้วก็ amethyst ครับผมเรียบร้อย spyglass ฮะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสายล่อฟ้านะครับผมอันนี้ก็ต้องการเหมือนกันถามว่าสายล่อฟ้าเนี่ย craft อะไรได้นะครับเราก็จะมารวมกับดาบเหล็กครับผมวาง smithing table ไว้แบบนี้นะครับและก็โยน2อย่างนี้เข้าไปด้วยกันดาบกับสายล่อฟ้าครับเจ้าวันนี้นี่ก็จะเป็นดาบแบบ copper นะครับซึ่งตามชื่อเนี่ยมันจะเป็นดาบ lightning ครับผมหรือดาบสายฟ้านั่นเองคลิกขวาได้ปะเฮ้ยคลิกขวาปุ๊บแบบฟ้าผ่าเลยอะนี่เสียงไหม้ของไอตัวข้างนอกเลยอะมาหนึ่งต้องลองใหม่ว่ะเจ้าวันนี้ไหนตัวไหนไหม้ครับ monster แถวนี้เหรอคลิกขวาไปเรียบร้อยฮะเจ้าวันนี้โดนฟ้าผ่านะครับโคตรโหดอะมาดิมาดิโดนฟ้าผ่าไปดิครับไม่ใช่ค้อนทองแต่แบบทำให้ฟ้าผ่าได้นะแล้วถ้าฟันอะเฮ้ยฟันก็แรงนะผู้ชมแต่ว่ามันจะมี cooldown 2วิด้วยนะครับก็ให้ใช้ระวังหน่อยนะครับผมแต่วันนี้ต้องการ creeper ซะหน่อยนะครับแล้วก็ตาแมงมุมด้วยไม่เวลาตบมันมีออร่าด้วยเหรอขอหน่อยแล้วกันเฮ้ยเป็น charge creeper เลยเหรอมาเนี่ยมาเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวสู้ตามปกติก่อนแล้วกันนะครับแบบฟ้าผ่าแล้วมันกลายเป็น charge creeper อะโอเคได้มาแล้วแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นตาแมงมุมนะครับสุดท้ายก็ตายขึ้นมาอยู่ดีนะครับแต่ไม่เป็นไรข้างบนก็มีแมงมุมเหมือนกันฮะว่ายังไงครับฮะว่ายังไงครับว่าเจอ Enderman เหรอขอตบสักทีแล้วกันหมั่นไส้ครับผมสำหรับแมงมุมก็อุ้ยได้ฟ้าผ่าคือเหมือนเวลาเราตบไปเนี่ยมันจะเหมือนล็อกเป้าหมายตัวนั้นให้แบบฟ้าผ่านะครับซึ่งตอนนี้อดครับผมยังไม่ได้เลยเนี่ยตาแมงมุมเนี่ยเอาเป็นว่าไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยขอกระจกซะหน่อยละกันนะครับเราจะทำเป็นแบบกล้องส่องทางไกลเอ็กซเรย์นั่นเองมาอย่างแรกก็ขุดทรายไปก่อนเลยนะฮะวางเตาเผาไปดิครับแล้วก็ถ่านเนี่ยเรามีเยอะมากเลยนะเอาเผื่อระเบิดจนได้ไหมนะผมว่าดาบนี้มันอันตรายมากเลยว่ะบางทีฟ้าผ่าแล้วเบาของมันพังนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมาสำหรับกระจกนะครับผมเดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่าโยนไปฮะ1อันนะครับแล้วก็กล้องส่องทางไกลครับผมจากวันนี้ได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะครับจากวันนี้เนี่ยคลิกขวาไปป่ะแล้วก็ปล่อยครับผมเอาไม่ใช่เหรออ๋อกด shift นะครับนี่กด shift ปุ๊บแบบมันจะเปลี่ยนให้บล็อกรอบๆเนี่ยเป็นกระจกนะครับเอาไว้ส่องหาแร่อะไรอย่างเงี้ยเอาใหม่ได้กด shift ไปครับจากวันนี้มันจะทะลุลงมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับผู้ชมเจอเพชรแล้วครับจากวันนี้จัดว่าแจ่มอยู่นะขอหน่อยละกันนี่กลายเป็นบล็อกเพชรเลยนะครับงั้นเราก็มาทำ full diamond กันเลยดีกว่าเนาะเรียบร้อยนะคุณผู้ชมจากวันนี้ full diamond นะผมใส่ไปเลยแล้วก็อุปกรณ์ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว spawner ลอยได้ครับอะไรวะเนี่ยนี่ไงได้มาแล้วตาแมงมุมของเรานะครับมาครับเลยละกันก็จะเป็นแบบว่าตาแมงมุมกับกระดูกนะครับผมจัดไปนี่มันจะเป็นเหมือนแบบ spider เพชรเหรอที่ขวานะครับนี่จะเป็นการ heal ตัวเองด้วยนะครับผม regen 3เลยนะโคตรแจ่มอะและอย่างต่อไปก็จะเป็น gunpowder นั่นเองนะครับผมมาขอหน่อยเอาให้แบบ craft TNT ได้นะครับโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยครบ5แล้วนี่หว่าได้อยู่ได้อยู่ Enderman นะครับเอ้ยทำไม monster มันเยอะจังวะเดี๋ยวได้เพิ่งสังเกตโคตรเยอะเลยขอ Ender Pearl หน่อยหนึ่งลูกเพื่อนเอามา craft ของอ่ะได้มาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้จะตายก็ได้ครับมายิงมาเลยเรียบร้อยขึ้นไปข้างบนนะครับมาเรามา craft ของกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาฮะอย่างแรกก็จะเป็น Ender Pearl นะครับแล้วก็ redstone นะผมจัดไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเอาไว้ warp ป่ะนี่ไงคลิกขวาเพื่อ warp ได้นะครับ cooldown แค่1วิเองนะและอย่างต่อไปครับผมเราก็จะมา craft เป็นแบบว่า TNT นะฮะเพราะฉะนั้นขอไปตรงแบบทรายก่อนทรายบวกกับ gunpowder ฮะเอาล่ะได้มาแล้วนะครับเจ้านี้โยนไปเลยแล้วกันว่าลืมเราต้อง craft ธนูด้วยด้วยแป๊บนึงนะ craft ธนูแบบนี้นะครับเรียบร้อยบน smithing table ฮะจัดไปเลยครับเจ้านี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบปืนนะครับผมไหนดูดิคลิกขวาไปโอ้โหก็จะเป็นการยิง TNT เลยนะครับโคตรเท่อะยิงไปเลยครับเจ้านี้ซึ่งมันจะมี cooldown นิดนึงว่ะแต่ได้อยู่ระเบิดไปฮะอันนี้น่าจะสู้กับมังกรได้ดีเลยนะผมว่าแรกต่อไปนะครับก็เราต้องการเป็นmud block นะครับผมซึ่งวิธีการทำเนี่ยอย่างแรกขอเป็นขวดน้ำก่อนละกันนะครับโอเค ตักน้ำเข้าไปฮะรู้สึกว่าถ้าเราเอามาคลิกใส่แบบดินเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นแบบ mud block ได้นะครับผมวางไปแบบนี้แล้วกันครับคลิกขวาไปเออว่ะได้ด้วยแล้วก็ต้องทำไปทั้งหมด4บล็อกนะครับเรียบร้อยขุดไปเลยดิครับและอย่างต่อไปเนี่ยเราจะมา craft กับฟางข้าวนะครับผมปลูกตรงนี้เอาน่าจะได้อยู่ฮะจัดไปเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนี่4อันนี้นะครับ craft เป็น brick ครับผมแล้วก็เอามารวมกับ stick ครับไหนดูซิจะเป็นยังไงโยนไปดิครับ stick ด้วยนะครับผมเอ้าไปไหนวะโอเคได้แล้วฮะมันจะเป็นเหมือนแบบแท่งอะไรสักอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราคลิกขวาด้วยก่อนเอาเป็นตัวอะไรเดียวหมูแล้วกันเนาะโยนไปฮะเอ้าลุงก็โดนก่อนเลยเหรอมันจะเป็นเหมือนแบบการโยนดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างเจ็บเลยนะครับดูดิตายเลยนะสำหรับของเนี่ยน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะอ๋อลืมมีอย่างหนึ่งฮะก็จะเป็นแอปเปิลนั่นเองครับผมแอปเปิลรวมกับเพชร1นะครับผมแล้วก็2จัดไปจะเป็นแอปเปิลเพชรนะครับซึ่ง1อันเนี่ยมันกินได้5เหรอซึ่งมันมีคำเตือนด้วยนะห้าม stack นะครับผมเดี๋ยวลองกินดูแล้วกันไหนดูซิจะเป็นยังไงครับฟึบโอ้โหกินแล้วแบบมีพลังขึ้นมาเลยฮะเหมือนแบบรวมทุกเอฟเฟกต์เลยนะครับภายใน2นาทีเหรอกินได้อีก4ครั้งฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุย Nether เลยแล้วกันมาฟึบวางไปฮะตอนนี้ก็เหลือแค่ flint แล้วนะครับซึ่งเรายังไม่มีว่ะขอหน่อยได้ไหมครับ flint อะเรียบร้อยได้มาแล้วว่ะครับเลยฮะไฟแช็กของเราและเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมจากวันนี้จุดไปฮะโอ้เดี๋ยวกระโดดซะสูงเลยถึงเวลาไปลุยแล้วไหนดูซิจะโผล่ตรงไหนนะครับตรงนี้เหรอก็ได้อยู่นะกระโดดลงตรงนี้นะครับเฮ้ยถึงปะวะโอเคถึงอยู่ถึงอยู่แล้วถ้าเป็นแร่ทองตรงนี้มันจะเปลี่ยนหรือเปล่าวะเฮ้ยเปลี่ยนด้วยเหรอโอ้โหจากวันนี้ก็คือรวยเลยดิแล้วประเด็นคือทองแถวนี้มันเยอะด้วยคุณผู้ชมเอาล่ะเจอ fortress แล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยห้อง base อยู่ไหนวะขอเจอหน่อยได้ไหม Wither เหรอโดนฟ้าผ่าไปดิครับเอาตกไปก่อนฮะเจอแล้วครับผมจากวันนี้เป้าหมายของเราเนี่ยเครื่อง warp ของเรานะครับ warp มาตรงนี้ผมเอ้ยตกตกตกเดี๋ยวกินแอปเปิลก่อนนะครับเดี๋ยวตายโอเคได้อยู่เผลอตกลงมาฮะเอาเป็นว่าต่อแบบนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกันครับไหน base อยู่ไหนอยู่บนนี้เหรอใช้อะไรสู้ดีวะเนี่ยอันนี้แล้วกันเอ้ยทุบผิดตัวคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรโยนดินเข้าไปดิครับตายเพื่อนตาย drop ปะไม่ drop ด้วยแล้วถ้าเป็น TNT ล่ะจะแรงหรือเปล่านะฮะอยู่ตรงนี้เหรอยิงระเบิดเข้าไปครับผมตายเรียบร้อยนะครับ drop ยัง drop ยังไม่ drop หรอ base drop โคตรยากเลยฮะเกิดมาดิครับยิงระเบิดเข้าไป spawner หายเลยเหรอเฮ้ยผมไม่คิดว่า spawner มันจะหายอะสู้แบบปกติแล้วกันฮะแต่ผมคิดว่านะขวานเพชรนี่คือ the best แล้วอะสับไปแบบนี้เลยครับผมเออว่ะเรามี heal ด้วยนี่หว่านี่ spider นะครับผมมีสัตว์เลี้ยง spider คอย heal เอ้ยผู้ชมจริงๆเหมือนแบบพอคลิกขวาเนี่ยมันจะมี spider ออกมานะครับแล้วก็ปล่อยพิษใส่พวกมันด้วยนะครับผมโคตรโกงอะปล่อยพิษได้ด้วยเหรอเอาใหม่ได้ heal ไปนะครับแล้วก็นี่ไงปล่อยแมงมุมลงมานะครับแล้ว base มันก็จะโดนพิษไปแต่วันนี้จะครบ8แล้วนะครับโอ้โหโคตรชิวอะมาเด้โดนพิษเข้าไปครับผมมาครบ8แท่งแล้วนะครับจากวันนี้หนีกันดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะหนีไปแบบแลกของกันดีกว่านะครับขออุปกรณ์หนีหน่อยที่ warp อยู่ไหนวะเนี่ย teleport นะครับ warp ไปเลย warp หนีครับผมไม่อยู่แล้วไป warp ได้ก็ต้องใช้หน่อยฮะเอาเรามาแบชชั่นของเรานะครับเจ้านี้ขอแลกของหน่อยเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาดิโอ้โหไม่ได้แกงเสื้อดำนี่หว่าก็โดนพิษไปดิครับเจ้าวันนี้เอาล่ะอยู่ตัวนี้กันใช่ไหมเพื่อนโยนไปเลยครับทองของเราเอาไปให้หมดแลกไปเลยแลกไปเลยรวยอยู่แล้วฮะเจ้าวันนี้ไหนดูซิได้โพได้เท่าไหร่แล้วครับเก็บไปเอ้ยผู้ชมเผื่อโดนตบตายว่ะอะไรวะเนี่ย warp มาเลยเหรอได้มา13นะครับผมอ่ะก่อนตายได้มา13ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะมันอาจจะไม่พอฮะเอาเป็นว่าค้าไปก่อนเลยแล้วกันนะครับปึ๊บเอาสัก8ก่อนแล้วกันนะครับผมมา warp ไปเลยอยู่ไหนวะทางนี้เหรออย่างน้อยแล้วก็มีไอเนี่ยรีโมทนี้นะครับผมช่วยให้เราแบบไปได้เร็วขึ้นฮะ warp ไปเลยมีเตียงสักเท่าไหร่ดีสัก2เนาะเผื่อได้ไประเบิดที่เหลือก็ warp ไปเลยฮะเจ้าวันนี้ย่นระยะทางนะครับเราจะใช้อะไรสู้ดีวะผู้ชมธนูก็ไม่มีนะครับมีแต่แบบเป็น launcher เนี่ยแต่ launcher ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวตัวนี้เป็นทะเลเหรอผู้ชมแล้วยังไปต่อปะฟืบอ๋อเหมือนจะไปทางนี้นะครับเอาเป็นว่าลองไปดูก่อนแล้วกันครับไป เฮ้ยคุณผู้ชมเจอหมู่บ้านแล้วว่ะจะไปทางไหนฮะฟืบทางนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแถวหมู่บ้านแน่เลยวิแตกด้วยไม่นะเดี๋ยวเรามาอยู่กลางหมู่บ้านแล้วขุดเลยคุณผู้ชมมันต้องใช่แล้วแหละคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้แล้วกันครับกลางหมู่บ้านใช่ไหมขุดไปเรามีสุดยอด pickaxe ด้วยฮะขุดเร็วกว่าเดิมแน่นอนครับผมเฮ้ยเจอแล้วจังหวะนี้ stronghold ของเรานะครับอยู่ไหนวะอยู่ห้องไหนเนี่ยขอขุดไปก่อนเลยแล้วกันพวกประตูครับผมเฮ้ยเนี่ยคุณผู้ชมเจอแล้วครับห้องหลักของเราเนี่ยครับผมขุดไปก่อนเลยจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหเขาวางให้หนึ่งนะครับโคตรใจดีเอาวางเพิ่มไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ4เหรอเรามี5นะครับผมเกือบไปแล้วจัดไปดีจัดไปดี1 2 3 4ครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวางเตียงเพื่อ save ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ของที่เราใช้สู้ครับผมแอปเปิลเนี่ยเรากินได้3ครั้งนะแต่ว่าจริงๆเรา craft เพิ่มได้นะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเอา TNT เนี่ยมายิงเสานะครับน่าจะได้อยู่แหละมาตัวพร้อมใจพร้อมนะครับโดดไปลุยเลยละกันถ้าเรา warp ตรงนี้มันจะถึงหรือเปล่าวะขอลองก่อนนะครับ warp ไปเฮ้ยไม่ถึงเหรอ bye bye <laughs> กลับไปจุดเดิมเลยคือมัน warp ได้ไม่ไกลอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราต่อไปดีกว่าฮะเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็โดดขึ้นมาครับผมอย่างแรกเลยขอลองก่อน launcher เนี่ยมันยิงได้หรือเปล่านะครับยิงเข้าไประเบิดแล้วผมเฮ้ยเดี๋ยวมันลอยไปไหนวะน่ะเฮ้ยได้อยู่ผู้ชมได้อยู่แต่มันเล็งยากนิดนึงนะฮะจากวันนี้ Enderman ขอหน่อยนะ Ender Pearl อ่ะจะได้ warp ขึ้นไปได้ฮะผมว่าเราต้องซัดแอปเปิลแล้วว่ะจากวันนี้เนี่ยเราจะได้พลังมาฮะเฮ้ยฉาได้มา4นะครับโอเคอยู่เดี๋ยวขึ้นมาก่อนแล้วกันเสาไหนดีคุณผู้ชมอันนี้แล้วกันครับปาไปเลยเอาล่ะขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะครับระเบิด TNT ไปดิครับจากวันนี้ข้างๆด้วยครับผมยิงเข้าไปได้หรือเปล่าเฮ้ยคือมันไม่ตรงอ่ะผู้ชมต้องเล็งเผื่อๆไว้เหรอแต่ได้อยู่นะแบบเนี้ยเล็งเผื่อไว้นิดนึงนะครับแล้วก็จะลงมาพอดีหรือเปล่าถ้าเป็นใกล้ๆน่าจะยิงง่ายกว่านะครับจากวันนี้เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆไปครับผมจัดไปผู้ชมเหลือนิดเดียวแล้วครับยิงเสาเข้าไปมาคุณผู้ชมเหลือแค่เสาเดียวแล้วครับจากนี้ยิงเข้าไปครับผมเรียบร้อยได้แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวลงมาข้างล่างกันดีกว่านะครับว้าไป ลงมาไม่สุดด้วยว่ะแอปเปิลนะครับเหลืออีก2ครั้งเหรอกินไปดิมามังกรเรามาบวกกันดีกว่าขอยิงก่อนเลยครับ cannon ของเราระเบิดไปครับตายหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว TNT มันเด้งออกเหรอเด้งออกแบบนี้มันเกินไปเพื่อนขอตบหน่อยได้ไหมอะเรามี1เตียงใช่ไหมครับขอระเบิดไปก่อนละกันหันมาทางนี้เหรอตบไปดิครับเจ้านี้เฮ้ยหนีแล้ว TNT Launcher นะครับมันยิงไม่เข้าจริงเหรอวะเราจะมีอย่างอื่นอยู่อีกนะครับนั่นคือดาบสายฟ้าของเรานั่นเองครับผมไหนดูซิมันจะฟันเข้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ดาบสายฟ้านะครับฟันไปเฮ้ยได้อยู่นะผู้ชมแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเลือดมันว่ะตอนนี้นี่ไงเลยครึ่งมาแล้วนะครับอีกนิดเดียวนี่ว่ะเฮ้ยโดนแล้วคุณผู้ชมโดนระเบิดแล้วว่ะถ้ายิงมันก็โดนอยู่นี่ว่ะโดนไปโดนไปอีกนิดเดียวเองเรียบร้อยครับผมลูกสุดท้ายโดนได้ไหมวิ่งกระโดดยิงไปเลยครับ TNT ของเราเหมือนสุ่มดวงเลยว่าจะโดนหรือเปล่าเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วจากวันนี้น่าจะตายไปแล้วฮะแรกก็วนกลับมาตายตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยฮะจากวันนี้จัดการได้แล้วนะครับสำหรับมังกรของเราโดยที่แบบใช้อาวุธที่รวมของเรานะครับผมเอาเป็นว่าโดดกลับไปเลยครับ let's go เอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ